สบายดีนะทุกคนมาพบกับช่องอ้ายพุด-Channel นะทุกคนคลิปนี้ก็มาพบมาบอกกับอ้ายพุดเช่นเก่าเช่นเดิมนะทุกคนโอ้โห คลิปนี้ไอ้พุดก็จะมารีวิวสินค้านะทุกคนที่ไอ้พุดได้สั่งมาจากไทยนะทุกคนใน Lazada วันที่เก้าเดือนเก้านะทุกคนเพิ่นบอกว่าวันที่เก้าเดือนเก้าของ Lazada นี่จะลดหนักเลย ลดราคาแบบ เต็มที่เลยไอ้พุดก็เลยแบบลองไปสั่งเบิงลองไปหาเบิงใน Lazada เนาะทุกคนก็เลยไปเจอดอกไฟ แอล อี ดี นี่เนาะทุกคนขนาดสิบหกเซนติเมตรเนาะทุกคนจากราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะทุกคนยังเหลือเพียงแต่สองร้อยยี่สิบเก้าบาทไอ้พวกก็เลย สั่งเลยนะทุกคน Lazada วันที่เก้าเดือนเก้าเดี๋ยวเรามาเบิ่งสินค้าตัวจริงว่าจะเป็นได้นะทุกคนมันก็มาหอดมือไอ้พุดแล้วนะทุกคนดอกไฟไล่สดขนาด สิบหกเซนติเมตรนะทุกคนนี่นะทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันนะทุกคนว่าทางในมันจะเป็นแบบใด เดี๋ยวเรามาแกะขามันก่อนเนาะทุกคน พูดก็ลืมซื้อไม่แหละมันซื้อวันไหนวะ ลืมซื้อยี่ห้อมันนะทุกคน นี่เนาะทุกคน ก็จะเป็นกล่องกับ เปพี่น้อยหนึ่ง <laughs> นะทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะเบิ่ง ข้างใน อุ้ย อุ้ยเห็นแล้วทุกคน เอามาที่ไหนมัน อุ้ยโอ้ ทุกคน เฮ้ย ว้าว ว้าวอยู่เลยทุกคน โอ้ ทุกคน แข็งแข็งดี เขาตั้งไม่ได้วะ บ่มีเนาะ โอ้นี่เขาตั้งอย่างนี้นะทุกคนขามัน สูงจากเซนติเมตรวะ ปรับได้ตกได้วะ โอ้ สูงเฉพาะขามันนี่ก็จะประมาณเมตรแปดสิบเนาะทุกคน นี่ กล้องไอโฟนมันบ่ชัดเนาะก็เลยบ่สามารถแบบย้ำออกไปไกลได้เนาะ ประมาณเมตรแปดสิบเนาะทุกคนเดี๋ยวเราปรับลงโอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะในส่วนของดอกไฟกันเนาะทุกคนว่าจะเป็นเท่าใด นี่เนาะทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะนำกัน มาแกะมาลุ้นนำกันทุกคน ว่าว่าขาตั้งมันก็โอ้โหพอใจแล้วนะทุกคนมาเบิ่งดอกไฟว่าจะเป็นเท่าใด นี่ทุกคน ขนาดสิบหกเซนติเมตรเนาะทุกคน กองมันก็มีการเปลี่ยนเพศเล็กหน่อยเนาะทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะเบิ่งเนาะทุกคน โอ้ว้าวเนาะทุกคน ว้าวเนาะทุกคน โอ้ยตกตกตก ว้าวเนาะทุกคน ทุกคน ขนาดสักหกเซนติเมตรนะทุกคนนี่ เดี๋ยวเรามาลองจะหน่อยเรามาลองเปิดกันนะทุกคนว่าจะเป็นยังไง โอเคนะทุกคน กันแล้วแล้วเราก็ประกอบประกอบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาทดลองใส่กันก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเรามาหมุนใส่กับขาตั้งมันนะทุกคน โอ้ย นะทุกคน ก็ประกอบไปเทียบห้อยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองไต่กันเนาะทุกคนว่าจะเป็นยังไง เพิ่นก็ให้สายไฟมาค่อนข้างยาวเนาะทุกคน เพิ่นก็ให้สายไฟมาค่อนข้างยาวเลย หุยไฟเข้าอยู่เนาะทุกคนมันหงอยู่ อุ้ยทุกคน โอ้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  อุ้ยไฟหงเนาะทุกคนอันนี้เป็นไฟสีเหลืองเนาะที่เขาเปลี่ยน เปลี่ยนโอ้สีขาว สีฟ้าได้สามสีเนาะทุกคนสีเหลืองสีขาวสีฟ้าเนาะทุกคนปรับความความแห้งความคอยได้เนาะทุกคน อ๋อปรับความแห้งความคอยได้เดี๋ยวเรามาทดลองใส่กับโทรศัพท์เนาะทุกคนว่ามันจะเป็นแบบใดเนาะทุกคน โอเคเนาะทุกคนเราก็ใส่กับโทรศัพท์เป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดไฟกันเนาะทุกคนว่ามันจะเป็นได้ได อ๋อ ว้าวหุ่งขึ้นบ่เบิ่งเดี๋ยวเปิดแสงก่อน แจ้งขึ้นบ่ แจ้งขึ้นเนาะ ไอ้จะเป็นสีขาวทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนสีเนาะ สีเหลืองทุกคน สี ฟ้า สีเหลืองสีขาวเนาะทุกคนโอ้ โอเคเนาะทุกคนแสงมันก็โอเคอยู่แต่ว่ามันจะตอบแสงกับแสงข้างนอกเนาะทุกคนโอ้ เข้ามาใกล้ๆโอ้เห็นบ่ เห็นบ่ในตาพูดนี่ จะมีสิวเนาะเห็นบ่สิวตัวหนึ่งนี่ ปรับสีปึ๊บเป็นสีฟ้านะทุกคน สีฟ้า สีเหลืองโอ้ my god โอเคเนาะทุกคนถือว่าใส่ได้เนาะทุกคนโอเคเนาะทุกคนว้าว ก็จบเลยเนาะทุกคนกับการรีวิวสินค้าสั่งมาจาก Lazada วันที่เก้าเดือนเก้า เก้าจุดเก้าเนาะทุกคนก็ถือว่าได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพโอเค โอ้โหจูใจพูดไปเลยเนาะทุกคนโอ้ยสุดยอดเนาะทุกคนอย่าลืมไปสั่งไปซอฟเนาะทุกคนอือหือมาถึงนี้ก็จบเลยเนาะทุกคนแพ้ว่าคลิปนี้มีประโยชน์ไพ่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนหนึ่งแชร์เพื่อเด้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่พุดอัพลงเนาะอยากให้ไอ้พุด เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังก็เม้นมาเนาะทุกคนเดี๋ยวอ้ายพุดจัดให้เนาะทุกคนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนบ๊ายบาย